กับดักราคาหุ้นกับดักราคาเหรียญคริปโตนะครับกับดักราคาเหรียญบิทคอยน์คืออะไร กับดักราคาคือมันเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับว่า คุณเคยไหมครับเหมือนคุณเคยคบกับแฟนนะครับไม่ว่าจะคนเก่าที่ผ่านมานะครับตอนนั้นเราอาจจะเป็นวัยรุ่นตอนเด็กนะครับเราก็คบมาปรากฏว่าตอนที่เราคบตอนเด็กๆเนี่ยก็ไม่สวยไม่ได้หล่อมากนะครับอาจจะธรรมดา พอคบมาเสร็จแล้วก็เลิกไประยะเวลาผ่านไปสักพักนึงกลับไปเจออีกครั้งหนึ่งโอ้โหทำไมดูสวยขึ้นทำไมคนนี้ดูหล่อขึ้น ดูมีฐานะดีขึ้นนะครับดูมีฐานะดีขึ้นนี่ไม่ใช่ว่าโลภอยากได้ของเขานะแต่ว่ารู้สึกเขาดูมีอนาคตมากขึ้นเราก็เกิดอาการเสียดายนะครับที่แบบเอ้ยไม่น่าทิ้งไปเลยไม่น่าที่จะเลิกกันเลยนะครับแต่ในโลกของ การลงทุนจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนั้น นะครับส่วนมากเราเจอกันประมาณว่าเราเคยซื้อหุ้นสักตัวซื้อเหรียญสักตัวหนึ่งในราคาหนึ่งนะครับแล้วก็พอหุ้นตัวนั้นเหรียญตัวนั้นเนี่ยมีราคาทิศทางที่ขึ้น เราประมาณไว้แล้วว่าน่าจะจบรอบแล้วเราก็ขายทำกำไรออกไปนะครับปรากฏหุ้นหรือราคาเหรียญนั้นขึ้นไปอีก เราเนี่ยยากที่จะทำใจไปซื้อเก็บอีกครั้งหนึ่งในราคาที่มันสูงกว่าเดิมเพราะว่าเช่นเราเคยซื้อหุ้นตัวนี้ด้วยราคา5บาทเราขายไปด้วยราคา7บาทนะครับด้วยว่าพื้นฐานธุรกิจเขาดีขึ้นแล้วก็ ธุรกิจตัวนั้นกำลังมาเช่นธุรกิจ Delivery ธุรกิจของกล่องกระดาษนะครับธุรกิจที่เกี่ยวกับ Healthcare กำลังมานะครับจากเมื่อก่อนที่ ช่วงแรกเนี่ยกำลังมา ซึ่งเทรนอาจจะยังไม่แน่นอนนะครับราคาก็ขึ้นดีดขึ้นมารับข่าว เราก็ขายทำกำไรออกไปปรากฏ7บาทที่เราขายออกไป มันขึ้นต่อไปเป็น8บาท แล้วเรามาดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าเอ้ย นักวิเคราะห์ต่างๆหรือว่าผู้เชี่ยวชาญต่างๆหรือตัวเราเองอ่ะก็ดูแล้วว่าธุรกิจตัวนี้น่าจะไปได้มันน่าจะขึ้นไปเป็น9บาท10บาทได้ในราคาเหรียญหรือราคาหุ้น แต่เราทำใจไม่ได้นะครับที่เราจะต้องกลับไปซื้อในราคา8บาทเพราะเราเคยซื้อที่5บาทเราขายไป7บาทจะให้เรากลับไปซื้อที่8บาทมันเหมือนเราผิดหวังไปแล้วหมายถึงว่าเราทิ้งไปแล้วอ่ะนะครับถึงผมถึงยกตัวอย่างว่ามันไม่ได้เหมือนกับการที่เราเลิกกับแฟนเก่าไปนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณไปดูแล้วนะครับพื้นฐานธุรกิจเขาเปลี่ยนมีการพัฒนามากขึ้นอยากให้เน้นการดู value นะครับหรือดู มูลค่าหุ้นนั้นเป็นหลักการดูมูลค่าหุ้นมันทำได้หลายแบบนะครับแต่แบบหนึ่งที่ผมอยากให้ดูก็คือการดูค่า PE forward ในอนาคตเช่นพื้นฐานกำไรของเขาเนี่ยมันมีอัตราการเติบโตมีการ growth กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนแรกๆเนี่ยช่วงที่เขาเริ่มธุรกิจเขาอาจจะ growth ไม่เยอะเวลาคิดมูลค่าออกมามันเลยอาจจะทำให้มูลค่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยไม่ได้สูงแต่พอในอนาคตปรากฏยอดขายเขาดีขึ้นไปเติบโตปีหนึ่ง 10% 20% อันเนี้ยมันจะทำให้มูลค่าของหุ้นเขาเนี่ยมันมีแต่มูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นซึ่งทำให้ราคาหุ้นเขาก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะกลับไปคบใหม่ได้ กลับไปเลือกซื้อใหม่ได้ ไปซื้อเหรียญซื้อหุ้นตัวไหนได้นะครับ ไม่ใช่หมายความว่ากลับไปคบกับแฟนเก่าได้นะครับ ก็คือกลับไปเลือกซื้อเหรียญตัวนั้น หรือซื้อหุ้นตัวนั้นกลับมาได้นะครับในพอร์ตเรา เพราะแน่นอนนะครับ วันหนึ่งมัน 8 บาท มันอาจจะกลายเป็น 20 บาทเลยก็ได้นะครับ ซึ่งจากคุณได้กำไรแค่ 2 บาท 5 บาทเป็น 7 บาท คุณอาจจะได้จาก 8 บาทเป็น 20 บาทก็ได้นะครับ ก็อย่าไปพึ่งไปมองตรงนั้น อย่าไปติดกับดักเดิมๆนะครับ เอ้เราเคยขายไปแล้วเราเสียดาย เราไม่สามารถทำใจไปซื้อใหม่ได้หรอกนะครับ ไม่ต้องอย่างครับ ขอให้เปิดใจเลยทำเสมือนกับว่าคุณไม่เคยเข้าไปยุ่งอะไรกับหุ้นตัวนั้นเลยก็ดี นะครับ อย่าเอาความคิดอดีต อย่าเอาประสบการณ์อดีตมาใส่ว่าเออเคยขายไปแล้ว ลืมไปเลยนะครับ ดูพื้นฐานนะตรงนั้นคุณจะซื้อ ดู PE forward ไปข้างหน้า ดูอัตราการเติบโตของเขา ปีที่แล้วเขาเป็นหนี้ ราคามูลค่าหุ้นอาจจะลดลงมา ปีนี้หนี้เขาหมด ปีต่อไปกำไรเขาเพิ่ม ต้องมองอย่างนี้นะครับ มองถึงอนาคตข้างหน้าดีกว่านะครับ ก็ฝากไว้สำหรับนักลงทุนที่อาจจะเคยติดกับดักของราคานะครับ ราคาหุ้นหรือไม่ก็คริปโตเคอเรนซีนะครับ ถ้าเกิดชอบบทความดีๆแบบนี้นะครับ ผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามผมในช่อง YouTube ได้ตามลิงก์ที่ผมใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเจอกับคลิปหน้านะครับ ผมนิษณากินทองคำสวัสดีครับ